เจ๊มดแดง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชูวิทย์ฟาร์ม สองพันสิบเก้า จากฟาร์มไก่สู่อุตสาหกรรมโค ชูวิทย์ฟาร์ม สองพันสิบเก้า หรือ ซี เอฟ เอ อาร์ เอ็ม จากฟาร์มไก่ แต่ไกล มุ่งสู่อุตสาหกรรมโค โดยมูลค่าการลงทุนประมาณ สี่ร้อยสิบเก้าจุดห้าแปด ล้านบาท คาดว่าจะเริ่มผลิตนมเชิงพาณิชย์ได้ช่วงไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จ้องมองแม่ลูก เอ ซี ซี วันนี้เจ๊มดแดง ไม่รู้จะทำอะไรสายตาก็มาจับจ้องมองไปยังแม่ลูก เอ ซี ซี ชีวิตใหม่ หลังเข้าถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใน อาร์ ที เอส แบบทุกอย่าง ต้องใช้เวลาสำหรับความสำเร็จนักลงทุนต้องการเห็นกำไรแท้จริงมากกว่าสตอรี่มโนสีชมพู ซี เอ็ม โอ พ้นบาท ในที่สุดราคาหุ้น ซี เอ็ม โอ ก็พ้นบาท ทะลุบาทจากนี้คงต้องติดตาม ความเคลื่อนไหวทางธุรกิจของ ซี เอ็ม โอ หลังจากผู้ถือหุ้น ซี เอ็ม โอ อนุมัติเพิ่มวัตถุประสงค์ดำเนินงาน ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ยกฟ้องโจทก์คดีข้อพิพาททางกฎหมายที่สำคัญ โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม